วันนี้อากาศดีจริงๆ และไฟมันอยู่โอ้มันมืดจริงๆครับโอเคเริ่มมืดแล้วก็จะขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับมาอยู่กับ นี่อะไรครับวันนี้ ROTV เลยครับโอ้เอ้ยเดี๋ยวกูเปิดรายการโอ้ครับ
ผมเองครับ ผมเองครับเอาทีวี
โอ้ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแกบครับกอบแกบครับ
แม่ชื่อเก็บนะครับเมื่อคืนนี้มีคนถามผมด้วยนะครับว่าชื่ออะไรนะครับผมก็ขอแนะนำนะครับตัวก่อนนะครับผมนี้ชื่อเกมนะครับแม่เดี๋ยวอย่าบังเพื่อนโอเคครับผมนี้ชื่อเกมนะครับ แม่ยังโสดอยู่นะครับตอนนี้โอ้พูดเล่นครับโอเค
ครับสวัสดีครับผมเอาทีวีครับ
นี่ ROTV ใช่ไหมครับผม
ชื่อแกบครับ
นี่ ครับ ผมนี่ Phakee TV นะครับนี่
วันนี้เราจะก็อยู่กับแขกรับเชิญครับ
ครับ
คุณชื่ออะไรครับคุณ
กูเป็นแขกรับเชิญหรือว่ามึงเป็นแขกรับเชิญเนี้ย
ไม่รู้เหมือนนะผมก็อัดดีครับ
ครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ เกมนะครับนี่ผมก็แนะนำตัวนะครับเพื่อน
อยู่กับคุณเจนนะครับ
นี่เพื่อนผมนี่มีอยู่ 5-6 คนนะครับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็คือ1ซีโร่นะครับคงรู้ดีแล้วนะครับคลิปแรกนะครับ
คนที่สองคือ
นี่ คนที่สองนี้อ๋อก็พี่ตัวเองไงล่ะชื่ออะไรอ๋อบูมบูมอ๋อบูมบูมนี่บูมบูมนี้ก็ตาลีบันอยู่แล้วนะครับโหดจริงนะครับ
บู คุณบูมครับ ตาลีบันหรือว่าตาถั่วกันแน่วะ
และ คนที่สามนี้ยังไม่เผยหน้าของตัวเองออกมาทีนะครับยังท่านผู้ชมคงยังงงครับจะขอไม่เผยตัวก่อนนะครับแต่ชื่อกระแตนะครับส่วนคนที่หกนี้น้องผมนะครับชื่อกระต่ายครับแม่ แล้วแม่นี่เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยซอมบี้มาไปก่อนกู
ขออนุญาตครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวปกป้องเองเราจะปกป้องตัวเองด้วยดาบ
แม่ อ้าวเฮ้ยไปไหนละ โอ้โห ไม่
ดาบอันทรงพลังโอ้โห
นี่ ขออนุญาตนะครับนี่ใส่หน่อยโอ้โหหน้าคู่นี้
เหมือนเปรตเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย creeper ตามมาไอ้เหี้ยสัตว์มีดาบไหมเนี่ยมีดาบไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยว เราเพื่อนกันเดี๋ยวดูนะเราเพื่อนกันหวัดดี
ไอ้เปรต
เห็นไหม
เพื่อนกันจริงๆเลยพวก
มันต้องเล่นอย่างนี้อะไม่เห็นนะ
ถมสิครับถม
เอาก็ถมสิไม่ใช่บ้านเรา
โอ้โห
เอาละโอ้โหโอ้โหโอ้โหชิบหายตายโหงเลยขอโทษนะครับพูดคำหยาบแม่
ไอ้ มันก็เป็นมงคลดีนะครับพูดคำหยาบ
มงคล
โคตรมงคลเลย
มงคล โคตร
ไอ้สเกลพ่องตายไอ้สัตว์ไอ้โอ้ย
เอา
โอ้ยติดไฟแล้ววิ่ง
เล่นกันแม่เล่นกัน แมงมุมก็มากัดอีกแล้วก็ไม่มีชุดเกราะอีก โอ้โหโอ้โหเอาเดี๋ยวผมขอเข้าบ้านก่อนนะครับศึกตรงนั้นก็
หยุดก่อนอยู่ที่ตู้ โอ้โหมาสองตัวเลย
ให้เขาทำกันเองนะครับนี่
มึงโคตรใจร้ายเลยเนาะ
ปลดล็อกครับปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกนี่เละอยู่ไหนน่ะกอบแกบ กอบแกบโอ้ยกูตกใจ หน้าซอมบี้
หน้า creeper หรือเปล่า
หน้า creeper นั่นแหละ
เอาจุดเกาะไม่เอาอีกอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อยู่หน้าบ้าน
ครับครับครับ
ครับดาบเอาเองนะ
แม่เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องครับ
บูมนี้ยังเห็นว่าเฮ้ยบูมไปไหนวะ
ใน บู
ไปทำรายงานให้ครูไหม
ม ใช่
เห็นว่าไปทำอะไรเอ้ยเดี๋ยวเอาดาบไปผมด้วยคุณกอบแกบ
นี่มาเอาตา ในบ้าน เอา
ขอบคุณครับเอาแล้วเอา ออกมาได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ใส่ดิใส่ดิ
หมวกผมยังไม่ได้ทีอ่ะ
ก็คุณเปิดในกล่องนี้ดู
แม่ มาอาศัยบ้านเพื่อนนี้มันลำบากจริงนะครับ
เฮ้ย ซาด
ขอหมวกหน่อยนะครับหมวก
คุณเอาออกเลย คุณเลือกเอาสิครับ
ผมไม่มี
ไอ้สัสหมวกผมอยู่ไหนวะ
ไม่ไม่อะ มันพูดคำหยาบนะไม่เอาอย่าพูดคำหยาบ
อ๋อ ไม่เอาไม่เอาขอโทษครับเอาก็เอาชุด
ของดี
เอากางเกงเหล็กไป
ขอบคุณครับ นี่แล้วมีกางเกงอยู่เล็กโอ้โห
นั่นมันกางเกงทอง
อยากได้หมวกอะอยากได้หมวกอะ
ก็มันมีไงโอ้โหบ้านนี้ไม่มีกล่องเหี้ยหาเลย จุด
แม่ใช่ไหม นี่
โอ้โหสัตว์
นี่ นี่หันหน้ามาทางนี้
กลัวแล้ว
ดูดีๆดูดีๆนี่หันหน้ามาทางนี้
จ๊ะ
กูลักอะไรมึงมา
รักอะไรอ่ะ
ดูดีๆ ดูดีดียัง
เฮ้ย
ดียัง หวัดดีเพื่อน <laughs> ได้คืนแล้วเว้ยมารับของเอาเองนะ
ไอ้สัสพ่อไป
อันเชฟวังเล่น
ไปไกลๆกูเลย
โอ้โหถืออะไรอะแม่
ไอ้เหี้ยจุด
มันเป็นการแก้แค้นไง แม่น้องบูมนี่มันก็ไม่ซ่าเท่าบูมนะแม่ยังดีนี่ถ้าเป็นบูมนี่ตีผมตายเลยนะครับเห็นอย่างนี้เลย
เฮ้ย
แม่ แล้วแม่ลืมเปิดรายการเลยเฮ้ยลืมเปิดรายการเลย
เจม ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
นี่รายการตัวเองบอกว่า สวัสดีครับคนที่ใช้คนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับ
อะไรนะ
สวัสดีครับคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับเอ้าไหนเปิดซิรายการ
สวัสดีครับคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจเชิญดูได้
ไอ้สัตว์ แม่
พี่ เจม
เดี๋ยวดูรายการแล้วนะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับก็กูจำไม่ได้แล้วโอเคเปิดกล่องเปิดกล่องก่อนอะอะไรครับ
พี่เจม รองเท้าครับ
อะไรครับ
รองเท้าเหล็กครับ
ขอบคุณครับแม่
รองเท้าเหล็กของผม
ครับของกูไหม
ของเตียมึง
โอ้โหของเตียกูของเตียกูเป็นสมบัติกูไม่ใช่สมบัติมึงอย่ามาเอาโอ้ยโอ้โหสัตว์เด่นเลยเอ้ยกระเด็นนี่ที่ไหนโอ้ยเดี๋ยวไฟติดเดี๋ยว
โทษทีพี่ ซอมบี้มาพี่เจมส์ซอมบี้มา
ไหนครับ โอ้เดี๋ยวโอ้โหนี่เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้สัตว์ ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
จะแก้แค้นมึง
โอ้ยยาย อะไรวะเนี่ย
จะแก้แค้นมึง ถ้ามึงฆ่ากูตายฮะ
เดี๋ยว
กูจะเอาดาบของมึง
คราวนี้ก็ไม่มีการ
กูจะเอาขี้เถ้ายัดปากแม่ง
ดาบกูของเตียกูยังจะเอาของเตียกูนั่นเอาคืนให้กูเลย
เอา ไม่ให้นะ
เอาครับ
เอาครับ
เอาคืนมาครับ ของเตียกูเอามา
เราจะไม่ฆ่า <laughs> เราจะไม่ฆ่ากันแล้ว
เอาของเตียกูมาครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป
มันแค่กันจบ
ทำอะไรกันดีครับสอยปลากาโว่ไหม
ไปครับ
เยี่ยมเยี่ยม
เอ้ยเดี๋ยวครับ
นะอะไรฮะ
รองเท้าผมโอ้โหรองเท้าผมเก็บมาไม่หมด
กลับไปเลย แม่นี่ก็น้องนี่ชอบเล่น
คุณมาขวานเอาเองนะ
Minecraft นะครับ
เฮ้ยโอ้ยเอาชุดเกราะดิ
อ้าวขวาน แม่ไหนวะ
โอ้โห
แม่น้องนี่มันก็ชอบเล่น Minecraft กันนะครับไม่รู้อะไรครับ
เอาชุดเกราะยังมีอีกโอ้โห
Enter Minecraft ครับแม่
เจริญยิงชุดเกราะมันก็ไม่เอาเดี๋ยวจะเข้าเนเธอร์โอ้โหฉลาด
มาเลยครับ ขอชุดเกราะนะครับขอหมวกด้วยครับผมเป็นคนเรื่องมากนะครับ
โอเคเรื่องมากไม่ต้องเอาสักอย่าง
แม่ใจร้ายกับผมได้ยังไง
ไปเอาในบ้านนู่นเฮ้ย creeper ข้างบ้านเดี๋ยว
แม่เดี๋ยวผมจะจัดการมันเองครับคุณไม่ต้องห่วงผมนี่มือโปรครับบ้านคุณนี่ระเบิดแน่อ้าวไปไหนเลยวะสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยข้างบ้านนะ เฮ้ยตัวตีเพื่อน
มึงตีกูทำไมวะนะ
ตัวตียิงผิดโอ้ยช่วยด้วย
ยังไม่อีกบ้านไม่
ช่วยด้วยสัตว์ โอ้
ค้างค้าง
สัตว์ตามสองตัวเลยไอสัตว์ช่วยด้วยดิ
ค้าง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  สัตว์ค้าง
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ค้าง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 
มันตามสองตัวเลย
แม่สัตว์มึงพากูพังเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องมาเก็บของเอ้ยเดี๋ยวของ respawn
กูสาช่วยตี
โทษทีพอดีเห็น
ขอโทษนะครับ
โทษทีพอดีเห็น
ขออนุญาตครับ ออกใหม่ออกใหม่ เอาเข้าใหม่ครับเอาเข้าใหม่
<laughs> ก็บอกแล้วเห็นฆ่ากัน โอเคจะไม่ฆ่ากันแล้วยิงพิษเอาเมื่อตะกี้
แม่
พอดีไม่เห็น
นี่ มันเล่นฆ่ากันเลยครับแม่
เออเราไม่ฆ่ากันแล้วต่อไปนี้ ต่อไปนี้ว่าต่อไปหน้า
นี่มันโอ้โหเข้าไม่ได้อีกแม่เวรกรรมสกรรมกู
เดี๋ยวเราจะทิ้งของไว้ตรงนั้น
แม่มันเข้าไม่ได้นี่ พากูเข้าหน่อยได้ไหมอ่ะ
ขอคัดแป๊บ
ช่วยพากูเข้าหน่อยได้ไหม
กินอย่าทำ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันฟ้าเตียงเหรอ
เอามากูเล่นหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวสองขีด เสียบสองขีดว่ะ เราก็สองเออเนี่ย
แม่เข้าไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวรอมันก่อน
กูรีเวรกรรมเลย โอ้เขาได้แล้วเขาได้
เขาได้แล้วเขาได้แล้ว ไอ้สัสซอมบี้เกิดบนบ้าน
สวัสดีครับ
ขึ้นไปหาตีแม่งเหรอ
ของกู ของกู
โอ้ยโอ้
ของกูของกู
ย โอ้ย
ของกูเอ๋
อะไรของมึง
โอ้เสือดาวน่ารักน่ารักจังมึง
มึงอย่าไปตีแมวกูเดี๋ยวมึงตายเลย
อ๋อเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษ
มึงไปเก็บของ
เดี๋ยว ในของผมอยู่ตรงไหนอันเนี้ย
ของคุณอยู่ข้างบ้านแมวแมว
ข้างบ้านไหนอะ
ซิด อุ้ย
มันโหดกว่ากูอีกตีแมว
กลับมาต่อครับ ตัวตีแมวพอดีเห็น
ไอ้ยัดแมว
เหี้ยกูตีกับ เฮ้ยขวาน chopper ตัว
เอ้ยโอ้โหมาได้ไงวะตกใจเลย
เฮ้ยขวาน chopper ศูนย์
เดี๋ยว แล้วตัวเองโยนให้เราไหมอ่ะ
ไม่อ่ะ
ก็เดี๋ยวแล้วข้างบ้านอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นี่ข้างบ้านหลังนี้
ไหนอยู่ไหน
นี่ไง chopper ว่าแล้วไป
ก็บอกแล้วว่าโยนให้เรา
ก็เอาไปเถอะ
อ๋อนั่นไง
อย่าเอามันก็ได้
แม่มันเข้าไปบ้านกูอีก
เฮ้ย เอาดาบไปใส่กู
โอ้ยเดี๋ยว กูเจอระยำกูเจอระยำกูเจอระยำช่วยกูด้วยโอ้โหโอ้โห
อะไร
skeleton แม่งช่วยทีช่วยที
หลอกล่อ
เด่นโอ้ย
โอ้ย
มาตีถูกกูอีก
ตายไหม
เฮ้ย
ตายไหม
เฮ้ยไม่ตายโชคดี ยังมาตีถูกกูอีก
โอ้ย
เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันดี
ไป สอยปลากระโห้ไงเอ้ยลืมไปแกไม่มีธนู
อ๋อสวยไปกัน ครับธนูให้หน่อยเดี๋ยว
ไม่ต้องอุด
เจอเพื่อนฮัลโหลเพื่อนสวัสดี
ไปอีกแล้ว
แล้วมึงดูหน้ากูสิมันคล้ายกันไหมเอาตีไม่ได้ไอเชดเช่ไอเชดเช่ไอเชดเช่
เฮ้ย ตูม
เชดเช่กูไม่ฟังให้มึงหรอก โอ้โหดู skeleton ดิโคตรเทพเลยอ่ะไม่ตายอ่ะดู
ไปฆ่า creeper ก่อนนะ ตูม อุ้ยไม่ตูมอ่ะ บุ้ม headshot headshot มีทีมงานอยู่ครับ
เห็นว่าเกมนี้นี่มี เลเวลด้วยนะครับ แล้วนี่
เดี๋ยวแป๊บครับหาเอา
ROC นี่เป็นว่าอะไรอ่ะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับคุณอะไรตั้งคนตั้งให้ผม
อ้าวแล้วมึงจะบอกเขาทำไมวะนะ
<laughs>
แม่แล้ว แม่ผมก็มาเสือกรายการเพื่อนนะครับวันนี้แต่ก็ถือว่าเป็นรายการตัวเองนะครับ
เฮ้ยอย่าเข้าไปออกมา
เอ้ยพอบ้านกูแล้วมึงเข้าได้พอบ้านมึงนะกูมึงเข้ามาได้ครับ
เอาลูกธนูออกไป9ลูกพอ
นี่
ฉันพบแค่9ลูกในตั้งบ้านฉัน
เดี๋ยวขอคุยด้วยได้ไหม
อะไร
อาหารหน่อยสิเพื่อน
<laughs> อาหารเหรอ
นะ นะ
มาเอาในรังอ่ะ
ลังไหน
นี่ในกล่องอ่ะในกล่องพูดผิดกล่องบน อะ
โอ้โหวิ่งไปแล้ว
ไก่ดิบอ่ะ
โอ้มึงให้ไก่ดิบกู
เออเอาไก่ดิบไปกินเถอะ
35 30 30แม่อยากได้หมาสักตัว
ทำเตียอะไร
ก็หมาเตียกูไง
<laughs> เอาอีกแล้วไปตะลุย Nether ตาลีบัน
ตาลีบันใน Nether แม่มันน้องไอ้บูมจริงเว้ยแน่มาไอ้บูมสอง
โอ้โห
นี่มันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวจะบอกว่าทางสร้างไม่เสร็จ
กูไปสอยปากาโวกูหรือว่าปากาโวจะสอยกูวันเนี้ย
อัพไอ้ตายตอนไหนวะตายด้วย creeper
เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค้าง
เดี๋ยว
ค้าง
ค้างแม่อีกแล้ว
แม่
เน็ตไม่เสถียรโอ้
โอ้โห
ไปตาย
คืออะไรอ่ะ
ดูสิลงไปตายดูชุดเกาะอยู่ตรงนั้นอะลงไปตาย
นี่มันคืออะไรอ่ะทำไมมันเป็นสอง Nether อ่ะ
ดูสิดูสิดูสิให้เราลงไปตายแม่ให้กูลงไปตายไอชิบหาย
อุ้ยดาบสามารถตีกลายเป็นบล็อกด้วยได้ได้ด้วย
ขออภัยนะครับความสามารถไม่สะดวกนะครับ เพราะนี่
ขอไปสอยแป๊บนะ
อ้าว
ไปสอย
เดี๋ยวรอกูด้วย
โอ้โหมึงเข้ามาช้าโคตรเนาะ
เดี๋ยวเก็บของกูตั้งไว้ตรงนั้นเลยนะอย่าเอาไม่เอาไม่เราไม่รัก
เออ เข้าเกมยัง
นี่ไงกำลังจะเข้า
เนี่ยมันขึ้นว่าเข้าแล้ว
นี่ซีโร่นี่บอกว่ากลับมา
กลับมาแล้วครับ
โอ้โหเพิ่งมาซีโร่
โอ้โหซิโร่ไปไหนมาไม่บอกกันเลยไปมา
ไปหา
ยิงมาโอ้โหไปหาใครครับน้องอะไรครับ
ไม่บอก
โอ้โหมีความลับกันด้วย
โอ้โหอะไรโอ้โหแมงมุมนี่ลอยตายครับแม่แม่ออกขาวได้เลยโอ้โหประกาศแมงมุมลอยตายเอาแล้วกูจะ
โอ้โหค้างเลยเข้ามา
เดี๋ยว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 รอกันด้วย
แล้วนี่มันคือชื่อใครอ่ะ
ซาดซาด
เดี๋ยวก็เอามือตีออกไปแป๊บนะ
ซาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เคลื่อนที่ด้วยตีนะไม่เคลื่อนที่ด้วย
จะทำให้กูค้างทำไมวันเนี้ย
มันค้าง
ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับมึงก็ลงไปที่ลาวาสิ
ลงไปทำตีอะไร
ก็ลาวาเตียกูไงมันปลอดภัยหรอกนะเตียกูทำ
อุ้ยเจ็บ
โอเค
เจ็บปุงขี้เหรอ
ไม่ใช่
ซีโร่โอ๊ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว